ต่อสู้กัน เราอยู่สีฟ้า สีฟ้าปะทะสีเขียว เอาอะไรดี เกาะ เราอยู่สีฟ้าว่ะ ให้ต่อสู้กัน ไม่ใช่ต่อสู้กันเองนะ สีฟ้า หมวก เอ้า เผลอซื้อไปแล้วอ่ะ เออ ไม่เป็นไร สีเขียวสู้สู้เอ้ย สีน้ำเงินสู้สู้ดิ
ไปให้ศัตรูสู้ทำไมวะเนี่ย
<laughs> สวย ห้า สีน้ำเงินเราชนะ
เอาไปไหนคนนึงอ่ะคนนึงไปไหน
มันแข่งแบบ คู่กัน มันเราจะคู่ มึงได้คู่กับกู
ไม่ไม่ไม่มันต้องมีสี่คนดิคนนึงไปไหนอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ มันสุ่มกัน มันสุ่มแรนดอมสุ่ม อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไอแทนมันอยู่สีแดง สีส้ม ไอแทนมันอยู่สีส้ม
แล้วอีกสองคนนี่ใครเนี่ย
มันสุ่ม
สุ่มมาเหรอ
สุ่ม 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 มันจะสุ่มกัน เอา นี่ดีกว่า เราเจอกับสีม่วงว่ะ เราไหว ไหวเปล่า
ชีวิตนี้ก็ไหวสบายชิว
คิวซิว ทำไมมันให้ตังค์มาแพงจังวะ แพงอ่ะ แพงเกินปุย อุ้ย
ๆกูแตก
โอ้ กูไม่ ได้แล้วคนหนึ่ง อ้า ชนะเว้ย <laughs> ฮ่าฮ่า นี่ไง เราชนะ เย่ ดีใจหน่อย เย่ นี่ไง อยู่สีส้มกัน สีส้มกับ สีน้ำเงิน เราเจอสีเขียว
มันกูได้ดีๆละ
ไหวไหว เอาอะไรดีวะ อันนี้ดีกว่า ทำไมมันให้ตังเราน้อยจังวะ ตังน้อยจัด คนเดียว เอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ สวยสวย ตายห่าเลย นี่สีน้ำเงิน โลโก้อะไรนี่ โลโก้หมี หมีแพนด้า เอ้า เอ้า อ๋ออ๋อมาแล้ว เอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว เราเจอสีม่วง เราต้องฆ่าสีม่วงให้ได้ <coughs> อุ้ย เยอะเออ เออ
ฮะ
โอ้ ตายตายตาย กูว่าตายแน่ๆ เออ ตาย เฮ้ยเหี้ยซ้ำศพว่ะ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย เราเจอไอ้แทนกับไอ้จีน เจอไอ้จีนว่ะ หมดแล้วตังค์ เสร็จกู เย้ เย้เย้เย้ เอ๊ะ เอ้อเย้ เย้ ที่สอง อ้าว ที่สอง ไม่มีใครได้ที่หนึ่งเลย จบเลย จบแล้ว จบบริบูรณ์ จบแล้ว